คิ้ว ด้านนอกถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเพราะว่ากระจกคันนี้ไม่มีรอยขูดเลย ถือว่ายางเดี๋ยวดูนะยาง คืนตัว ได้ดีอยู่ครับคิ้วก็ตามสภาพนะครับยังไม่ได้ขัดทำความสะอาดให้ คิ้วคิ้วคิ้ว สมบูรณ์ไม่มีบุบ นะฝั่งขวา ยางยางโอเค นะฮะ จับยังนิ่มๆอยู่ครับ ด้านซ้ายอ่าโอเค ด้านซ้ายนะครับนี่ นิ่มๆครับถือว่าโอเคฮะคันนี้เพราะว่า ยางด้านนอกมีแข็งๆหน่อยนะครับถือว่าโอเคถ้าเกิดขัดขัดทางหน้าจะได้ยางนอกแข็งแต่ข้างในนุ่มสักสักสักหลาดเอามือสัมผัสดูยังนุ่มอยู่นะครับ คิ้ว คิ้วสมบูรณ์ ไม่มีบุบไม่มีอะไรนะฮะคิ้วหน้า เพราะว่ารถรถคันนี้ลูกค้าสั่งกระจกไว้ไม่มีรอยเลยฮะถือไม่มีรอยขูดนะฮะข้างนอกข้างในครับ